แดดพี่น้อง หวัดดีพี่น้อง สุผู้สุคน เบิ่งแดดบ้านนอกบ้านนาเฮาแหน่ ตากผ้าตากหมอก ตากแป๊บเดียวก็แห้ง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ อากาศ โอ้ย ฝนบ่ตกก็เป็นจั่งซี้ คันฝนตกไคแน่ อากาศอยู่บ้านนอกเฮาก็เป็นซี้ล่ะ อยู่กับแดด อยู่กับฝน แดดคักแดดแน่ คอกไก่ ขอหน่อไม้ ได้กินทั้งปี ปลูกผักหน้าบ้าน ผักซุแนว ผักเสี้ยน มะเขือพวง โอ้ย กินแก้ไอได้เด้ ผู้เฒ่าผู้จั่งหนึ่งเพิ่นว่า แต่โบร่ำโบราณ เขาเจ้าเอาฮากมันมาแช่กิน ต้มกินยา เป็นยาแก้ไอ มาเบิ่งหน่อไม้ ป๊าดโธ่ ก็บ่ได้ตัดปานใด หน่อออกขนาดดึง ตัดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ลำมันก็แน่นขนาดนี้ มีแต่แหนงมัน แหนงมันสูงแล้วนี่ มีแต่แหนงน้อยๆ มัน นี่ เอาไปต้ม กำลังต้มจิ้มหน่อไม้ ต้มจิ้มปลาแดก นี่ แหนงมัน เบิ่งติล่ะ ผักเพิ่น ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหด อยู่พู้น เห็นแต่หน่วยมัน ไผ่ฮ่มป่า ไผ่ฮ่มป่ากับต้นบักยม หน้าบ้าน บ๊ายบาย คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ติดตามคลิปต่อไปค่ะ ยายเบาะพาม่วนค่ะ สวัสดีค่ะ